ไม่คิงมิด
Kill anyone.
เฮ้ยมินิโลชานแม่งได้เลย3รูนเลยโอ้โหมันเกินไปโอ้ยเฟิร์สบลัดอุ้ยโอ้โหลบสวยพี่กโตะ เอาหนี หนีไม่รอด ทีโน่เรียบร้อยโดน โอ้เทสตัวคอไปนะจ๊ะ Execration แม่งคุ้มกว่าดิให้มัน first blood เลยนะเว้ย Execration แจ๊บแจ๊บเอ้ยสวยโอ้โห เอาจัดว่ะเอ้ย เอาเรียบร้อย โดนเติม บักแชง สวย แม่ รับเติมมาได้สุดตีนจริงๆ เอาพาลอต พาลอต ไม่ต้องล็อก ตายเรียบร้อยครับผมแอนติเมตเลนระเบิด โอ้ยโอ้โหสวยว่ะคิวเติมแม่ ถูกใจให้ติปไอ้ไม่มายอมปิกแต่แรกแม่งควายจัด โอ้โห มั่นใจว่ะมีความมั่นใจ เรียบร้อย <laughs> แม่ง เอ้ยโอ้โห solo queue carry สัตว์ support solo queue carry พารอต พารอตมันได้มันตาว่ะแต่ อ้าว เรียบร้อย เอ้ยยัง blink หนีวะ เรารีบมา คิวเห็นทอด ไอ้เหี้ยเหนียว เรียบร้อยไอ้เหี้ยโดนไม้มึงดื้อไงไอ้เหี้ยพารอต ต้องโดนไม้ บ๊อบกับแตก โห1 รุม 2แล้วตอนนี้ โอ้โหโดนทอด เรียบร้อย ละลายอย่างไว โอ้โหยับหมาจัดว่ะ9-32มึงบ้าหรือเปล่าเนี่ย เรียบร้อย เรียบร้อย GG หรือเปล่าโอเค กูรอคำนี้ไอ้เหี้ยแม่ง เรียบร้อย Talon get game 1ได้ไปแล้ว1เกม